แอดมินเจ้น้อยนำบุญจากการเป็นกัลยาณมิตร ให้ผู้มีบุญนะคะกัลยาณมิตรนำน้ำอ้อยสดแท้นะคะ ไปถวายพระที่วัดนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ น้ำอ้อยสดแท้นะคะ วันนี้แม่ค้ามาส่งนะคะ แม่ค้ามาส่งนี่นะคะ อยู่ตรงนี้ สดสดๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถสั่งได้นะคะ มีดวงแก้วนะคะ แล้วก็ มีหลายอย่างนะคะ สามารถ มาซื้อได้นะคะแอดมินเจ้น้อยอยู่ที่ ตลาดลาวนะคะ น้ำอ้อยสดแท้นะคะ อร่อยมากเลย